สวัสดีครับวันนี้เราทีมงานโคราชโซล่าเซลล์นะครับวันนี้เรามาทำแท้งน้ำอยู่ที่ ตำบลบ้านปรางอำเภอคงโคราชนะครับผมอันนี้ทีมช่างเรากำลังพ่นสีพื้นนะครับเป็นสี เคลือบเหล็กกัลวาไนซ์โดยเฉพาะนะครับผมของเราใช้เพื่อให้การใช้งานที่ยาวนานยิ่งขึ้นไปนะครับ อันนี้จะเป็นโครงสร้างแท้งน้ำขนาด สองพัน ลิตรนะครับผมความสูงที่ สี่ เมตรนะครับ ข้างบนก็จะเป็นแผงโซลาร์เซลล์นะครับอันนี้ให้ดูโครงสร้างก่อนนะเรายังไม่ได้ขึ้นแผงโซลาร์เซลล์เราจะพ่นสีเคลือบให้ก่อนนะครับให้ลูกค้านะครับ อันนี้ถังจะใส่สองลูกนะครับข้างบนลูกหนึ่งแล้วครับข้างล่างลูกหนึ่งนะครับ อันนี้เป็นแปลงเกษตรของลูกค้านะครับ อันนี้เรามาทำนะครับ โครงสร้างให้อย่างดีโครงสร้างเป็นเหล็กกัลวาไนซ์นะครับรับน้ำเป็นเหล็กกัลวาไนซ์เลยแข็งแรงทนทานอายุการใช้งานที่ยาวนานแน่นอนครับของเราจะเน้นในเรื่องของคุณภาพการใช้งานที่ยาวนาน นะครับให้กับลูกค้าเลยเพราะว่าแท้งน้ำเนี่ยมันอยู่กลางแดดกลางฝนนะครับผมต้องใช้ของที่ได้คุณภาพนะครับทำเพื่อให้การใช้งานที่มันยาวนานยิ่งขึ้นครับ ลูกค้าท่านใดสนใจติดตั้งโซลาร์เซลล์หรือสนใจติดตั้งแท้งน้ำก็ติดต่อเรามาได้นะครับศูนย์ แปด สาม เก้า หนึ่ง ห้า สี่ ห้า สาม หกนะครับผมโคราชโซลาร์เซลล์ครับผมครับสวัสดีครับวันนี้เราทีมงานโคราชโซลาร์เซลล์นะครับวันนี้ทีมงานกำลังขึ้นแผงโซลาร์เซลล์นะครับ ตอนนี้เรากำลัง ขึ้นแผงนะครับตอนนี้ บนหลังคานะครับ ทีมช่างกำลัง ครับตอนนี้เคลือบโครงเสร็จแล้วพ่นสีเสร็จแล้วนะครับผม งามมาก อันนี้เป็นแผง อ่าสามร้อยสี่สิบวัตต์นะครับผม สองแผงนะครับใช้กับ submerse นะครับ หกร้อยวัตต์จะสูบขึ้นถังนะครับ นะครับสวยงามมากนะครับผมเราทำโครงสร้างแข็งแรงสวยงาม ลูกค้าท่านใดสนใจติดตั้งโซลาร์เซลล์หรือจะทำแท้งน้ำก็ติดต่อเรามาได้นะครับผม อ่าศูนย์ แปด สาม เก้า หนึ่ง ห้า สี่ ห้า สาม หกนะครับโคราชโซลาร์เซลล์ครับผม